สู้ได้ สู้ได้ เฮ้ย โอ้ย เจ้าไก่หมวกเทพสองตัวรวมกัน ไก่ชนเขาแพะบาโฟเมตออร่าปีศาจปะทะไก่เพลิง เอาล่ะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปะไปนะครับกับเกม Sabong Fighter รวมร่างเจ้าไก่ชนกำเนิดไก่ชนสายพันธุ์ใหม่ต่อสู้ นั่นเองครับผมแม่สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่เราจะได้ รวมร่างเจ้าไก่ชนตัวน้อย เพื่อให้กำเนิดไก่ชนสายพันธุ์ใหม่ ที่มีความแข็งแกร่งมากขึ้นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมาดูกันว่าในเกมนี้จะน่าสนุกแค่ไหนกันนะ เริ่มมา level up กันก่อน รู้สึกว่า level up ตรงนี้จะปลดล็อกโหมดการต่อสู้นะครับผม level up level สองนี่ปลดล็อกโหมดการต่อสู้ นี่เจ้าไก่ชนของเรา เริ่มเลยเพื่อน สามารถกด tab tab เพื่อเพิ่มพลังในการสู้ นี่เท้าไฟอุ้ยเตะเข้าไปโอ้ยพลังของเรานี่เฮ้ยสิบสาม สิบสองโอ้โหยขนกระจุย เจ้านี่ เจ้าไก่หัวฟูครับผม เราจะสามารถชนะเจ้านี่ได้หรือไม่ เตะเข้าไป โบ วิดีดครับผม ดีด โอ้ย โคตรแรง โคตรแรง ว้ายไม่ไหวครับผม ถึงเวลารวมร่างเจ้าไก่ชน นี่รวมไปหูนี่มันเจ้าไก่น้ำตาล หางดำหางขาว แม่สายพันธุ์นี้จะแข็งแกร่งหรือไม่ แม่สีสวย คราวนี้กดแท็บแท็บอืม พลังลูกดีดไฟครับผม โอ้ย เออ เออ เฮ้ย เออ สู้ได้ สู้ได้ เฮ้ย โอ้ยพ่ายแพ้เรียบร้อย ได้เวลารวมร่างเจ้าไก่ชนอันที่สามอู้เจ้านี่ ไก่น้ำตาล แผงคอใหญ่ ตัวนี้นี่ แผงคอใหญ่จริงๆ มาพองขนหรือเปล่าอุ้ย พองขนคอ ต่อสู้ สูสี ดีดขนหลุด โอ้เรียบร้อย อุ้ย เจ้านี่ ไก่แก่มากประสบการณ์ ตัวเขียว นี่ แล้วก็ขนของมันนี่ แม่เป็นสีขาว เพราะแก่ชราหรือว่าเป็นขนของมันเฮ้ย โอ้โห สูสีแต่แพ้เหือ เจ้าไก่เลเวลสี่ปรากฏตัวหูย เจ้านี่เหมือนจะสีสวยขึ้น แต่ก็ยังไม่ใช่เป้าหมายหลักของเรา เราจะต้องสร้างสุดยอดไก่ชนที่ดียิ่งกว่านี้อีก ตัวสีเขียวสองตัวรวมกันหูย นี่มันไก่ประตูมิติ <laughs> นี่ไก่ประตูมิติ อืมทำงานอย่าหูโอ้โหยแรงแรงเลือดก็เยอะ ชนะแน่นอนโอ้โหขนกระจุยอุ้ยไก่เพลิงอุ้ยจะชนะไหมเนี่ย เจ้าไก่ไฟ อุ้ยอุ้ยเลือดตั้งสามสิบเจ็ด อือหืออื้อหือ นี่ speed ในการจู่โจมของเราอ้าวมันเตะแรงกว่าเฮือเจ้าไก่ประตูมิติสองตัวรวมกัน เฮ้ยกลายเป็นไก่ทหารเท่เหมือนกันนะเนี่ยเจ้าไก่ทหารสองตัวรวมร่างอุ้ยไก่เวทมนต์จะใช้เวทมนต์แบบไหนในการต่อสู้เอ่ยเจ้าไก่เวทมนต์พลังเท้าเพลิงสีม่วงเออ เตะหน้ามันอุ้ยปลิว เฮ้ยล้มล้มอือหือ ตายซะเถอะฝ่าเท้าเวทมนต์ตัวนี้ก็ไก่เพลิงกันอีกอุ้ยแต่ดูท่าทางจะร้อนแรงยิ่งกว่าเดิม เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเร่งความไว อืมเตะก่อนอุ้ยจะตายเฮ้ยเจ้าไก่เวทมนต์สองตัวรวมร่างหูยใส่หมวกแบบเป็นเจ้าหน้าที่แต่ก็ต้องอัปเกรดเพิ่มกันอีกไก่เจ้าหน้าที่สองตัวรวมร่างหูยหมวกอะไรวะเนี่ยปีศาจเอาละตอนนี้รวมร่างอัตโนมัติเดี๋ยวได้เห็นตัวเทพๆเฮ้ย ไก่ไวกิ้งวี่เท้าเป็นประกายแสงเดี๋ยวดูความโหดของมัน อย่าเฮ้ย นี่เตะเฮ้ยอย่างแรงครับผมเลือดฉันก็อึด อือหือ สังหารได้ว่องไว ชนะลัวๆอุ้ยเท้าน้ำแข็งหรือเปล่าแม่แต่น่าจะพ่ายแพ้ไม่น่าจะไหวถ้าเราไม่กดนี่เห็นไหมพลังการโจมตีของเราจะค่อนข้างเชื่องช้าเฮือปลดล็อกมาได้สิบตัวกันแล้วแม่ขาดอีกตั้งวี่ห้าสิบตัวจะมีที่หน้าตาแปลกกว่านี้อีกใช่ไหมเจ้าไก่ไวกิ้งสองตัวรวมร่างหุย ไก่หูกระต่ายแสนน่ารักพอมาดูตรงนี้นี่น่ารักสุดๆไปเลย <laughs> มาเตรียมสู้ อย่า ยังไงก็ชนะ ไม่ damage ตั้งเจ็ดสิบห้าครับผม อุ้ย อย่าให้มันเตะเรา เจ้าหูกระต่ายรวมเป็นเจ้าตัวนี้ หมวกแล้วก็นาฬิกาดูท่าทางจะเก่งแต่ก็จะเลื่อนขั้นขึ้นไปอีกนะเอาละสำหรับตอนนี้โอ้โห ไก่เชฟปรากฏตัว แม่หมวกมีรอยแบบว่าต่อสู้ซะด้วย ทำอาหารจากเนื้อไก่เหมือนกันหรือเปล่า <laughs> ดูสิเจ้าไก่เชฟโอ้ยนี่มันกลายเป็นไก่คิเมล่าเออเลือดเท่ากันเจ็ดสิบห้า ชนะอยู่ชนะอยู่ อุ้ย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  ถึงเลือดจะเท่ากันแต่ damage เราเหนือตัวนี้ น่าจะผ่านยากอยู่ เลือดมันค่อนข้างจะเยอะ เอ้ยอือเตะไม่ค่อยจะเข้าด้วย เอ้ยระวังเหือ ยังไงก็ตาย <laughs> เอาละเจ้าไก่คิเมล่าสองตัวรวมกัน โอ้โหนี่มันออร่าใหม่ใส่หมวกอะไรวะเนี่ยเลเวลสิบห้านี่เองถ้ายี่สิบน่าจะมีตัวพิเศษโผล่มาอีกนะอย่าเตะเข้าไปอือหือนี่ เลือดฉันเยอะเฮือ เจอเจ้านี่เมื่อไหร่นายจะแบบว่า หืมเปลี่ยนออร่าสักทีมันดูกระจอกเพื่อน เฮ้ย เอ้ยเรียบร้อยนี่มันพลังออร่าแดงดึงดูดนี่ดูดพลังรวบรวมกำลังอย่างนั้นล่ะ เฮ้ย ตัวนี้มันดูเก่งนะเนี่ย ท่าทางจะเก่งสมชื่อแน่นอนเฮ้ยเฮ้ยชนะได้ อืมช่วงนี้จะเจอตัวที่เป็นออร่าแบบนี้ใช่ไหมอย่าเตะ อุ้ยเลือดตั้งร้อยสาม จะเอาอะไรไปสู้วะเนี่ย ไม่ไหวเหือ เจ้าไก่ตัวใหม่มาเลยเพื่อนโอ้ยหัวมังกรแล้วก็รวมร่างกันต่อครับผมโอ้โหใส่หัวกะโหลกชนเผ่าอะไรก็ไม่รู้เอาละเพื่อนนี่ตัวใหม่ เท่านั้นยังไม่พอเรียกตัวใหม่มาอีกโอ้โหหมวกเกราะอัศวินเจ้าไก่ชน โอ้โห นี่มันอะไรวะเนี่ยออร่าโคตรโหดเจ้าไก่โจรสลัดออร่าทองปะทะออร่าแดงครับผม อย่าเตะเข้าไปเฮ้ยจะโอ้โหโจรสลัดพลังลูกถีบนี่ถึงกับล้ม วิ ยังไง ชนะสิเพื่อน <laughs> ตัวนี้ก็น่าจะชนะเพราะว่าเราเลื่อนขั้นมาเยอะอย่าเตะตายครับผม อืมบอกแล้วไงยังไงก็ชนะโอ้ยไก่เพลิงครับผม เฮ้ยผืนไฟลุกอย่าเตะเข้าไปโอ้ยปีกฉันจะถูกเผา ไม่ เฮ้ยเอ้ยโอ้โห โอ้โหชนะได้แม่ปาฏิหาริย์เอาละหืมรวมมาปุ๊บเป็นตัวนี้ปั๊บปั๊บโอ้โห หัวอะไรวะเนี่ยเอาละเจ้าไก่หัวไฟรวมกัน ไก่ราชาครับผมแล้วก็ตัวต่อไป อือหือไก่เทพเอาละเจ้าไก่หมวกเทพสองตัวรวมกัน โอ้โหไก่ชนเขาแพะบาโฟเมตออร่าปีศาจปะทะไก่เพลิงใครจะเป็นฝ่ายชนะอย่าโอ้ย นี่ฉันก็เป็นพลังปีศาจเหมือนกัน อย่าโอ้โห โคตรเท่เลยเพื่อน <laughs> เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสำหรับเกมนี้ก็ได้เห็นเจ้าไก่ชนหลากหลายสายพันธุ์แม่น่าสนใจสุดๆกันไปเลยใช่ไหมถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมคนละนิดคนละหน่อยเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ตีหาเกมสนุกๆมาแนะนำกันอีกนะถ้าอยากจะดูตอนหน้ากันอีกก็คอมเมนต์กันได้ในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนยังไงก็ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ